สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คุณทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมามื้อนี้เมนูจุตามสัญญาครับก่อนสิ้นปีมื้อนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องมาเมนูเคาท์ดาวน์เด้อพี่น้องเด้อจุตับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตับตอนใหญ่ๆครับพี่น้องสามสิบกีบพู้นนะเอามาเป็นผืนเลย <laughs> เอามาเป็นผืนใส่ นี่ละยามมื้อเช้านะครับแต่ว่าเอาไปเคาท์ดาวน์ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีมะระขี้นกมานำนะครับผักกาดผักสะระแหน่ผักซี่ ยอดมะระยอดผักไส่เอ้าพี่น้ำต้มมาสดน้ำพี่น้อง มา ว่าสิสดฮ้อนๆเย็นเบิดแล้วบ่จักกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาพี่น้องมา แซ่บๆกับบ่าวท้าวอยู่สวนนี่ล่ะลมก็มาพอลมเอาฟ้าวกินฟ้าวกินเสียงเพลงเพิ่นก็กำลังว่อนๆพี่น้อง ใส่พี่ละก่อน อืม ขมอ่ำๆ เต้นบ่าวท้าวปิวซะเนาะ เต้นปิวหรือหยังเนาะ บ่ว่างหรอก สุดตัว พี่พี่น้อง เมนูก่อนสิ้นปี อืมอืม เสียงเพลงมันคือวันๆนี่เนาะพี่น้อง <laughs> เขามาแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ อืม ใส่เข้าห้องท้องครับพี่น้อง อืมผักกาด ผักกาดอยู่สวนเจ้าของแล้วบัดนี้ อืม จังคัก อืม ช่วงนี้ก็มีการมีงานพร้อมเด้อพี่น้อง งานบวชว่าซั่น เพิ่นว่างานจัดอันจัดงานบวชใส่ปีใหม่เพิ่นว่า อืม บวชบ่เหิงบวชบ่เหิงหากไปบวชเข้าพรรษานี่สามเดือน <laughs> อืม อืม เที่ยวปีใหม่ม่วนๆเพิ่นว่าโอ้เข้ากัน ผมซื้ออีตัวนี้ไหม ติดมือดีครับ อ้าวสามสิบกีบบ่พัน ยองใส่โลดพี่น้องนี่สดใส่โลดมันคัก อืม อืม เหือเดี๋ยวม่องๆพี่น้อง ว่าสิกินก่อนไก่อยู่พี่น้องบ่ได้หนาวแฮง กินก่อนไก่คือหยังจุเด็กพี่น้อง หนาวหลายใส่บ่ได้ อืม โอ้ เป็นเมนูที่กินแล้วบ่เบื่อครับพี่น้อง คือเมนูอย่าปาก <laughs> เมนูอย่าปาก เมนูจุจุ กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง อืม อืม เอา ใส่ก่อนสิ้นปีโลด มื้อแลงเคาท์ดาวน์หาเมนูใหม่พี่น้อง <laughs> ย่างไก่บ่เคาท์ดาวน์ <laughs> เบิ่ง พันมันก่อนนะ อืม ใส่ตับ สามสิบกีบพันตับพี่น้องเอ้ย อืม โอ้โหโหโห โอ้ บ่ได้เลย คำใหญ่หลาย อืม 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 ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> ลมก็แฮง เพลงก็มาบัดนี้ <coughs> นะ ลองคั่วกันจักหน่อย โอ้ ต้องมีน้ำต้มรองคอนำ มันจั่งคักพี่น้อง ผักหลายอย่างจักสิกินผักหยังเนี่ย อืม ฉีกเสื้อก่อน อื้อหือ คือหยาบดีแท้ เบิ่งล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ พันใส่ โอ้ อืม อืมยังผืนหนึ่ง นี่นะ อืม <coughs> เพิ่นให้มาเป็นผืนเลยมัน จัดให้พิเศษเลย เสี่ยไงเจ้ฝน ปลาทางเขาก่อน เด้งทางกลับเลยบัดนี้ ซุมื้อนี้ห่างๆโดนๆกินเทื่อพี่น้อง พี่น้องก็สิว่ากินแต่แนวเก่าแต่ว่ากินออกจอนี่ก็ โดนเทื่อนะครับแต่ว่ากินนอกจอนี่ก็ดูอยู่พี่น้อง <laughs> อืม บ่ดีเลยผักชีหน่อย อืม โอ้ย สามสิบกีบมากองพี่ อ้าวพันตับเข้าไปพี่น้อง นี่ล่ะเมนูยาปาก จุเนื้อต้องมีสามสิบกีบพันตับ อืม มันยอดบวบๆเฮ้ย อืม บอนๆไหม <laughs> เสียวแต่น้ำตัวนี้แหละพี่น้อง โอ้ เสียงตัดเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ มันตัดเหล็กไหมเจียเหล็ก เจียเหล็กเจียเหล็ก โอ้ เบิ่งใส่คันแท่หน้าหน่อยก่อน อืม อืม กรุบๆดีขนาดพี่น้อง สามสิบกีบ อืม อีกสักคำ อืม เต็มที่เลย พู้นน่ะเนื้อก็ใหม่ๆสดๆอุ้ย อืม อืม หม่องคันแทนาหก เป็นเหนียวๆลงมา คู่คันแทนาใหญ่ อืม <coughs> โอ้เครื่องในเรียบร้อยพี่น้อง เหลือเนื้อ เหลือเนื้อ <coughs> เนื้อกินน้อยหนึ่งนะครับเน้นแต่เครื่องใน เอา บ่เบิดครับพี่น้องมื้อนี้กินเครื่องใน โต้ลมนะครับ ฟังเสียงเพลงไปนำเอาวันวันขึ้นมาเรื่อยๆครับเสียงดังขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นการเป็นงานเพิ่นนะครับก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่า ในช่วงเทศกาลนะครับเอาปีนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เอาถือว่าเป็น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมื้อแลงก็เคาท์ดาวน์แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อในเรื่องของการ อ่ากินเหล้านะครับในเรื่องของการดื่มการกินการสังสรรค์การฉลองนะครับหรือว่าการอ่าเดินทางไปหันไปนี่ นะครับเมาบ่ขับนะครับขับบ่โทร นะครับเนาะเวลาไปนั่งสังสรรค์นำหมู่ก็อย่าหลอยพี่น้องเนาะอย่าหลอย <laughs> ลอยหยังวะติเออยามหอนสิเบิดแล้วลอยหนีครับเพื่อเขาไปเอามาก็ลอยมาคือเก่านะครับอย่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าให้หมู่ส้มกลับห้องกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อเอา <laughs> มันเป็น มันสิเป็นนิทานปรัมปรานะครับเนาะเพราะว่าบางท่านเนาะถ้าได้ล่มถ้าได้เมาแล้วก็ห่วยแกล้งกันซั่นแล้วพี่น้องเนาะอ่าเห็นเห็นในคลิปในทางโลกโซเชียลนะครับก็ บางเทื่อก็ อาจสิเครียดอาจสิหยังกันก็ได้นะครับเนาะก็ ระมัดระวังกันเนาะพี่น้องเนาะเอาเรื่องของโรคภัยคือกันนะครับช่วงนี้ มาคือเก่านะครับมาแล้วมาอีกแล้วนะครับอ่าเพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อหลายกระจายทั่วแล้วครับตอนนี้นะครับก็ระมัดระวังกันนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของนะครับเอาเนื่องในวาระ ขึ้นปีใหม่นะครับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับก็ขออวยพรให้พี่น้องนะครับมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินไหลกองทองไหลมานะครับให้ร่ำให้รวยสู่ขู่สู่คนอยู่ดีมีแห้งครับเอาสำหรับคลิปนี้จุเนื้อก่อนสิ้นปีนะครับเมนูยาปากจัดให้พี่น้องนะครับสามสิบกลีบพันตับน้ำแซ่บๆฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ